น้องหมวยอย่าลงต่ำมากอีหนูเอ้ย เดี๋ยวขโมยมันจะแพลงมานะเสีย โอ้ยมากันยกใหญ่เลย ชั่วโมงนี้ครับใครเต้นดีมีรางวัล จากพี่เจน เดินไปหาพี่เจนเลย อย่างต่ำต้องมีห้าร้อย ต่ำไม่เกี่ยวลงมานี่ ตายตาย นึกว่าพม่าจะไม่คุณเอ้ย